วิธีติดตั้งตาข่ายกันนกสำเร็จรูปยี่ห้อ Bye Bye Bird นะคะ ก็จะมีในกล่องจะมีตาข่าย มีตะขอสแตนเลสนะคะ แล้วก็ มีเทปกาวสองหน้าให้ แกะตะขอสแตนเลสออกจากแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้ แล้วก็ กาวสองหน้านี่ค่ะ ที่เป็นอุปกรณ์ มีกรรไกรค่ะ แล้วก็เราเอากรรไกรมาตัดเทปกาวสองหน้าให้ได้เท่าขนาดกับตะขอสแตนเลสนะคะ แล้วก็ติดตะขอสแตนเลสเข้าไปกับเทปกาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงข้างหลังออกนะคะ ที่เป็นกระดาษติดอะค่ะ แล้วก็นำไปติดตรงมุมตามระเบียงที่เราจะกันนกนะคะ ตามจุด ที่เราอาจจะต้องติด สี่ จุด หรือว่าติด หก จุด สิบสอง จุดก็ได้ตามตะขอที่เราให้ไป เพราะเราให้ตะขอไป สิบสอง อันนะคะ ติดแบบนี้ ติดมุม แอดมินแนะนำให้ติด สี่ มุมก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมก่อน แล้วค่อยติดตรงกลางนะคะ จะเป็นแบบนี้ ติดไปเรื่อยๆ ไม่บังวิวเลยนะคะ เป็นตาข่ายใสกันแดดค่ะ เหนียวพิเศษด้วยค่ะ ทนแดดทนฝนอายุการใช้งานนานนะคะ เห็นไหมคะ เรายังมองเห็น วิวด้านหลังตาข่ายเลยค่ะ ในกล่องก็จะมีแบบนี้นะคะ ส่งไปให้ค่ะ